ในนี้ก็จะมีตัวไส้เดือน แล้วก็มี bedding นะครับ มี bedding แล้วก็จะมีกล่องเลี้ยง กล่องเลี้ยงแบบไม่เจาะรูนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบไม่เจาะรูได้อะต่อไปเวลาเราไปเลี้ยงเป็นกระมัง มันก็จะไม่ต้องเจาะรู มันก็จะง่ายเรา ที่ไฮไลท์ก็คือ คู่มือ คู่มือเนี่ยมันจะมีอยู่ 35 หน้า อันนี้เป็น สารบัญ มี 22 หัวข้อ ใช้เวลา 2 ปีนะครับ คือผมเขียนคู่มือเนี่ยทั้งหมดนะมัน 200 กว่าหน้า แต่ว่าย่อยมาให้เหลือ 35 หน้าเนี่ย เอาไว้ที่มันจำเป็นอ่ะ แล้วผมเขียนคู่มือได้ไง ผมเริ่มจากก็ดูคลิปทาง YouTube แต่ว่าผมดู เยอะมาก ดูไม่ต่ำกว่า 3,000 คลิปอ่ะ เรื่องไส้เดือนที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ ผมก็อ่านเยอะมาก อ่านเป็นปีอะครับ แล้วก็ไปอบรมคอร์สเลี้ยงไส้เดือนที่มอเกษตรก็ไป แล้วก็ที่ฟาร์มไส้เดือนที่เขามีเปิดคอร์สเลี้ยงไส้เดือนอ่ะ ก็ไป มาหลายที่ครับ อยากรู้จริงกว่านั้นก็คือไปหาฟาร์มไส้เดือนอ่ะ ผมไปมาเป็น 40-50 ที่อ่ะ ขอให้มันได้ความรู้อ่ะทำวิจัยเองครับ จนมันได้มาเป็น 200 หน้า แล้วก็ย่อยมาเหลือแค่ 35 หน้า อยากเลี้ยงอ่ะ ก็ลองทักมาได้ครับ